ก็ขอกราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเซียนเหลานะครับวันนี้นะครับเซียนเหลาจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับพร้อมแจกทีเด็ดบอลนะครับ บุนเดสนะครับลีกาเยอรมันนะครับนัดที่22นะครับ ทีมนะครับ RB นะครับไลป์ซิกนะครับพบกับโคโลญนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลานะครับ ตี 2นะครับ30 นาทีนะครับของค่ำคืนนี้นะครับ เจ้าบ้านนะครับ อาร์บี ไลป์ซิกนะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับแม้ว่าเกมนัดล่าสุดนะครับในลีก นั้นนะครับพวกเขานะครับเพิ่งแพ้มาก็ตามทีนะครับแต่ถือว่านะครับดูเป็นการ แพ้ให้กับทีมจ่าฝูงของลีกนะครับที่ศักยภาพทีมภาพรวมนะครับดูแกร่งกว่านะครับ แต่ถ้าดูจากฟอร์มนะภาพรวมช่วงหลังนั้นนะครับ ต้องบอกว่า อาร์บี ไลป์ซิกนะครับเองฟอร์มพวกเขานะค่อนข้างดูกระเตื้องขึ้นมา พอสมควรเลยเหมือนกันนะครับ เพราะ4เกมก่อนหน้านี้นะครับทุกรายการพวกเขาชนะรวดมาทั้ง4นัดนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับโคโลญนะครับผลงานโดยภาพรวมนะครับในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ต้องบอกว่าทำผลงานได้ไม่ขี้เหร่อยู่เหมือนกันนะครับเพราะ เกมในลีก6เกมหลังสุดนะครับพวกเขานะครับเก็บชัยมาได้ถึง4เกมและมีหลุดไปเสมอและแพ้ ไปเพียงแค่อย่างละเกมเท่านั้นนะครับและเกมนี้นะครับโคโลญเองนะครับพวกเขาจะ ต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับที่ ในเรื่องของชื่อชั้นและศักยภาพทีมภาพรวมนะครับจะดูแกร่งกว่าก็ตามที่แต่ถ้าเทียบกันดูนะครับจากฟอร์มภาพรวมนะครับ เกมในลีกช่วงหลังครับของ2ทีมนี้ต้องบอกว่า ทำผลงานได้ยังไม่ถึงกับดูเหนือกว่ากันเท่าไหร่นักนะครับเกมนี้นะครับเชื่อว่าทีมเยือนนะครับโคโลญจะบุกมาต้านไม่อยู่นะครับ ก็ไม่น่าจะแพ้ด้วยสกอร์ที่ขาดนะครับเกมนี้เห็นควรเลิกเชียร์นะครับโคโลญนะครับเหมาะสมกว่านะครับ ก็ขอฝากเลิกเชียร์ไว้ด้วยนะครับ แพ้บ้านะครับโคโลญนะครับ ในเรื่องของชื่อชั้นและศักยภาพทีมภาพรวมนะครับอาจจะดูเป็นรองทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับก็ตามทีแต่ต้องบอกว่าช่วงหลังนะโคโลญเองนะพวกเขาก็ทำผลงาน ในลีกนะครับได้ดูไม่ขี้เหร่อยู่เหมือนกันนะครับเกมนี้นะครับมองว่าไม่น่าง่ายสำหรับเจ้าบ้านนะครับที่จะลุ้นให้พวกเขาเก็บชัยด้วยสกอร์ที่ขาดได้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับแพ้บ้านะครับโคโลญนะครับค่ำคืนนี้นะครับ ชนะแน่นอนนะครับเซียนเหลาฟันธงเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับขอบคุณครับ